สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสายด่วนสุขภาพค่ะ
สายด่วนสุขภาพค่ะ
อยู่กับดิฉันภัสรากาลีเวศค่ะ
ค่ะและดิฉันภัทรวดีสันไทยพรนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ค่ะจะเจอเราสองคนนะคะก็เช่นเคยเลยค่ะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของการดูแลสุขภาพนะคะ
ใช่ค่ะ
รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ยิ่งสาวๆคนไหนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวเนี่ยต้องติดตามชมค่ะ
ใช่แล้วเพราะว่าบางคนเนี่ยมองไปอย่างเงี้ยบางคนอาจจะผอม แต่ในร่างกายของเราเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าไขมันในตัวของเราอ่ะมันแบบว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือมันน้อยเกินไปหรือเปล่าอะไรยังไงเออ
อืม ถูกต้องนะเพราะว่าบางทีเนี่ยในแต่ละอย่างนะเราอาจจะไม่สามารถนะคะใช้สายตาเนี่ยวัดได้นะคะก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยตรวจแล้วก็คอยเช็คให้เรานะคะซึ่งวันนี้ค่ะในช่วงแรกนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็อย่างที่บอกนะว่าวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะไปพูดคุยเกี่ยวกับการดูแลรูปร่างนะคะรวมถึงไขมันต่างๆนะที่ใครหลายคนเนี่ยกลัวแล้วก็ไม่อยากจะข้องแวะเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วที่สำคัญนะคะมีการพูดคุยเกี่ยวกับนักทางด้านโภชนาการทางด้านอาหารนะคะมีวิธีการแนะนำต่างๆด้วยนะคะงานนี้หนูไปมาเองค่ะเจ
อืม นะก็ได้รับสาระความรู้มาฝากคุณผู้ชมกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะคะ
้ ใช่แล้ว
และงานในวันนั้นเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไงให้แพรวพาคุณผู้ชมไปติดตามเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแพลวก็ยืนอยู่กับเจ้าเครื่องนะคะที่หน้าตาแปลกๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้จะชื่อแล้วก็วิธีการเขาเรียกว่าวิธีการใช้นี่จะแบบว่าจะแปลกเหมือนกับเจ้าหน้าตาหรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองไปถามพี่เขาดีกว่านะคะว่าเจ้าตัวเนี้ยชื่อว่าอะไรค่ะเดี๋ยวตามแพลวมาเลยค่ะ ค่ะพี่ขาอุปกรณ์นี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เครื่องนี้นะคะก็คือเป็นเครื่อง body composition ค่ะ ซึ่งจะใช้วัดมวลกล้ามเนื้อแล้วก็ไขมันในร่างกายค่ะ
อ๋อก็คือว่าผู้หญิงผู้ชายคือวัดได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อแล้วก็จำกัดอายุไหมคะคุณพี่ขาถ้าว่าใครจะมาวัดอะไรประมาณนี้
สามารถวัดได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ไม่จำกัดอายุค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วอยากให้มีคนสาธิตมากๆเลยอะนะคะจะได้รู้วิธีการยังไงวิธีการทำเจ้าเครื่องนี้เนาะเดี๋ยวหาคนสาธิตก่อนดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณพี่อธิบายก่อนดีกว่าค่ะวิธีการที่จะแบบว่าเริ่มทำนี่คือต้องทำยังไงบ้างคะ
อืม ขั้นแรกนะคะก็ต้องงดน้ำงดอาหารมาก่อนนะคะประมาณ4-6ชั่วโมงแล้วก็พอมาถึงเนี่ยเราก็จะให้ถอดเครื่องประดับออกนะคะแล้วก็เครื่องมือสื่อสารที่เป็นแม่เหล็กทุกชนิดนะคะพวกโทรศัพท์มือถือ กระเป๋าสตางค์ที่มีบัตร ATM อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ถอดออกแล้วก็ท่านใดที่ใส่ถุงเท้าก็ต้องถอดถุงเท้าออกด้วยแล้วก็ขึ้นมายืนบนแผ่นนี้เลยค่ะแผ่นอิเล็กโทรดนะคะแล้วก็จับ อิเล็กโทรดน้อยที่มือไว้สองข้างนะคะใช่ค่ะแล้วก็ยืนตรงนะคะ จะใช้เวลาทดสอบประมาณ1นาทีเท่านั้นค่ะแล้วก็จะได้ทราบผลออกมาแล้วว่ามีกล้ามเนื้อและไขมันในร่างกายเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สามารถรู้ทันทีเลย
ใช่ค่ะเราจะมีเจ้าหน้าที่อะค่ะคอยแนะนำให้
ถ้าหากว่าไขมันเกินไปอย่างนี้คือมีวิธีอะไรกันยังไงให้แบบว่าไปลดให้ผู้ป่วยไปลดไหมคะ
ได้ค่ะก็คือสามารถลดได้ค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยแนะนำว่าจะลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันส่วนเกินเนี่ยยังไง
แนะนำได้ ค่ะและสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้คือถ้าหากว่าเป็นคนอื่นที่เขาไม่ได้มางานนี้ค่ะพี่ขาแล้วเขาอยากจะ
ค่ะ
วัดตรวจวัดอะไรแบบนี้คือเขาสามารถมาได้ที่ไหนอะไรยังไง
อืม ได้ค่ะสามารถมาได้นะคะที่คลินิก Slim Life นะคะ Medical Center อยู่ที่ชั้น2ตึก Q House ลุมพินีนะคะตึก Life Center ค่ะ
โอเคค่ะ นิดนึงนะคะส่วนใหญ่แล้วผู้ป่วยที่มารับการเขาให้ตรวจเช็คใช่ไหมคะส่วนมากจะแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ
ค่ะก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นอายุเพศนะคะหรือว่าภาวะในร่างกายต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกไขมันน้ำตาลต่างๆ
ส่วนใหญ่แล้วไขมันจะไปอยู่ส่วนไหนของร่างกายมากที่สุดคะหลังจากการที่แบบว่าได้ นี่มา
ก็ถ้าโดยสังเกตนะคะตรงช่วงท้องนะคะตรงไขมันในช่องท้องเนี่ยก็จะมี เป็นส่วนใหญ่นะคะเป็นจุดที่ลดออกยากที่สุดนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อในส่วนช่องท้องเนี่ยก็จะมีน้อยกันด้วยค่ะ
แล้วระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายอะไรใครหนักใจมากกว่ากันคะ
ถ้าระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายเนี่ยจะเป็น เป็นส่วนที่สามารถลดน้ำหนักได้ง่ายกว่าผู้หญิงเพราะว่าจะไม่ค่อยทานจุกจิกนะคะแต่ว่าแล้วก็เรื่องการออกกำลังกายเนี่ยผู้หญิงก็แพ้เหมือนกัน <laughs> นะคะ
ค่ะเดี๋ยวขอถามนิดนึงนะคะสำหรับวิธีการดูแลตัวเองที่จะให้ห่างไกลจากแบบว่า โรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ค่ะอยากจะให้แบบว่าให้พูดถึงการเลือกรับประทานอาหารในแต่แบบแต่ละคนก็คือจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือสำหรับการเลือกทานอาหารนะคะในแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่าโดยรวมๆก็คือควรจะเลือกทานอาหารที่เป็นอาหาร สดนะคะแล้วก็มี
แต่เห็นเขาโฆษณาทีวีว่าไอ้มะเขือเทศไอ้ราชินีที่ขายเป็นโลๆลูกกลมๆเห็นไหม
ไม่เป็นพวกที่ไขมันเป็น
เล็กๆเขาบอกช่วยแก้มะเร็งได้ไหม
เลือกเป็นแบบ นึ่งต้มย่างอันนี้จะดีกว่าพวกผัดทอดนะคะแล้วก็อาหารที่ใช้ไขมันดีอย่างเช่นพวกน้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันมะกอกอันนี้ก็จะดีกว่านะคะแล้วก็สำหรับในส่วนของเนื้อสัตว์ก็ควรจะเลือกที่ไม่ติดหนังไม่ติดมันนะคะ
ทานได้ไหม เพราะไอ้นี่มันรสชาติมันไม่ค่อยหวานปกติแล้ว ไม่มะเขือเทศมันลูกกลมๆนะแดงๆเห็นดูทีวีว่ากันมะเร็ง
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ฝากถึงสำหรับผู้ป่วยเนาะคะที่มีปัญหาอะไรเหล่านี้นะคะอยากให้ฝากว่าควรจะหลีกเลี่ยงอะไรเป็นพิเศษ
ก็คือควรจะหลีกเลี่ยงอย่างแรกก็คือพวกขนมกรุบกรอบต่างๆนะคะ พวกน้ำหวานน้ำผลไม้ต่างๆหรือว่าพวก กาแฟ ใส่วิปครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อันนี้หรือว่าพวกเบเกอรี่หรือว่าพวกไอศครีม full fat อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นตัวการเป็นชนวนเริ่มแรกเลยที่จะทำให้เราเนี่ยมีน้ำหนักเกินโดยที่เราไม่รู้ตัว
ถือได้ว่าวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้แล้วก็ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับผู้ชำนาญการทางด้านอาหารนะคะวันนี้ค่ะแพรก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่ให้ความรู้ดีๆในวันนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
นะเป็นไงบ้าง
ทำไมไปงานนี้ไม่ให้ดิฉันไปล่ะคะคุณแพรวค่ะ
จริงๆน่าจะเรียกเจ้ขึ้นมาสาธิตนะคะบนเครื่องเขาจะมีวิธีการจับวิธีการอะไรก็อย่างที่นักกายภาพบำบัดเขาก็พูดไปเนอะว่าแต่ละบุคคลนะคะก็จะมีไขมันในตัวไม่เท่ากันบางคนนะพี่ออนผอมเห็นคิดว่าตัวเองแบบอุ้ยไม่อ้วนหรอกแต่จริงๆแล้วถ้าไปตรวจวัดเช็คนี่อาจจะตกใจได้นะ
ตายแล้ว อืม อืม ถูกต้อง อืมนะคือจริงๆในร่างกายของเราเนี่ยอาจจะมีไขมันนะคะเกินกว่าที่ร่างกายต้องการก็ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่เราเห็นนะคะไอ้เจ้าตัวเครื่อง
ใช่
body composition เนี่ยก็คือคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถที่จะไปตรวจวัดหรือว่าไปตรวจเช็คนะคะมวลไขมันในร่างกายของเราได้นะคะว่าคุณเนี่ยมีไขมันเนี่ยเกินมากน้อยเท่าไหร่นะคะและที่สำคัญนะพอตรวจเสร็จอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจเมื่อกี้ที่แพรวพาไปคุยกันมาต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็ต้องตรวจเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีใบปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาปุ๊บนะแล้วก็ไปอีกหนึ่งโซนนะคะเป็นโซนเกี่ยวกับการพูดคุยกับนักกำหนดอาหารนะคะเขาก็จะแนะนำวิธีการรับประทานอาหารว่าความสูงของคุณเท่านี้น้ำหนักของคุณเท่านี้นะคะ
อืม เออ อืม
รวมแล้วจริงๆแล้วมันเกินมากไปหรือเปล่ากับไขมันที่ได้รับมาเมื่อสักครู่นี้ที่ไปตรวจวัดจากเจ้าเครื่องเมื่อสักครู่นี้นะ
ใช่ค่ะ อืม ที่ได้เห็นไปนะก็จะมีนะคือก็จะมีทั้งแบบว่าเป็นคุณลุงคุณป้าอะไรแบบนี้เนาะซึ่งบางทีเนี่ยผู้สูงอายุหรือว่าคนแก่นะที่มีอายุเยอะๆเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ค่อยดูแลใส่ใจในเรื่องของการรับประทานอาหารสักเท่าไหร่นะพอตรวจแบบนี้ออกมานะคือ
ใช่ค่ะ
นักเขาเรียกว่าอะไรนะกำหนดอาหารเนี่ยก็สามารถที่จะแนะนำนะคะสำหรับผู้ที่ไปตรวจได้เลยนะว่าจากที่เคยรับประทาน่น้ำอัดลมนะคะหรือว่าอาจจะเป็นนมเปรี้ยวที่มันมีรสชาติหวานจนเกินไปเนี่ยเขาก็จะแนะนำเลยนะว่าควรจะรับประทานแบบไหนถึงจะเหมาะกับร่างกายของเรามากกว่ากัน
อ่า ใช ใช่แล้วค่ะแล้วก็อย่างที่นักกำหนดอาหารแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าการรับประทานอาหารอย่างพวกขนมปัง
อืม อืม
เบเกอรี่เองจริงๆมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วนะคะมันก็ทำให้น้ำหนักตัวของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยรวมถึงคอเลสเตอรอลในร่างกายหรือว่ารวมถึงไขมันในร่างกายมันอาจจะสะสมเข้าไปไง
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
นะ
คือนอกจากสะสมแล้วจะทำให้เราเป็นโรคอ้วนนะ ก็อาจจะเป็นแบบว่าไขมันอุดตันในเส้นเลือดคอเลสเตอรอลสูงเกินอะไรอีกนะคะซึ่งในภาวะหรือว่าบุคคลทั่วไปในปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะเป็นโรคเหล่านี้กันเยอะมากๆนะคะก็ถือได้ว่าในช่วงแรกเนี่ยได้รับสาระความรู้กันไปเยอะพอสมควรนะคะแต่ว่าไม่ได้หมดเพียงเท่านี้
อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีอีกนะคะสำหรับถ้าหากว่าใครที่เป็นแฟนๆรายการสายด่วนสุขภาพของเรานะคะช่วงที่2ของเราค่ะพี่ออนค่ะยังมีอะไรดีๆเกี่ยวกับคุณหมอก็จะมาพูดถึงวิธีการ
ค่ะ
ดีๆนะคะแต่ยังไม่บอกนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปพักชมสิ่งน่าสนใจกันก่อนค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดแตกตื่นงาน O2 ทะลักกว่า 40,000 คนโครงการคืนชีวิตให้กับแผ่นดิน น้ำเห็ดสกัดเดือดตัวแทนขายโอเวอร์เคมผ่านเว็บแจ้งจับล้างบาง ชำแหละกองทุนประกัน 50,000 ล้านไทยทุ่มไม่อั้นซื้อคุ้มครองสูงสุดในโลก สงครามตลาดน้ำดื่มร้อนละอุหลังสำลักน้ำรุ่นใหญ่จุดชนวนปรับครั้งใหญ่หั่นแชร์ผู้นำ เปิดศึกสินค้าแบรนด์เกาหลีบุกไทยค่ายเก่าใหม่เล่นบทบู๊ขยี้ตลาดสนั่นเมือง วัดกึ๋นขายตรงน้องใหม่ปีมังกรหงายไพ่หมดหน้าตักเดิมพันหวังแจ้งเกิด มิเชลชูธงรบปี 55 กลางตำราขับเคลื่อนธุรกิจพิชิตเป้า 3,000 ล้าน ช่อง 7 ยุคไร้มนต์สะกดคุณแดงจับตาดารานักแสดงหอบผ้าข้ามฝั่ง หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไปแต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมงดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
เพลงยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ แต่ก็ไม่แน่ครับว่าอนาคตก็เป็นเรื่องที่แบบว่ามันทำได้
ตอนนี้ใครๆก็แบบว่าเริ่มรู้ว่าจะก็แบบมีศึกษาใครมีคบใคร
ถามว่าอยากแต่งเราก็อยากแต่งแหละแต่ว่าต้องรอนิดนึงนะคะ
ผมก็ไม่ได้ใจร้ายใจอะไรโกรธเขามากมายแต่ก็แบบมันก็เป็นช่วงๆมันก็เป็นช่วงๆนะตานะ
นี่เป็นแค่งานบวงสรวงไงยังไม่เต็มเท่าไหร่ค่ะ
ถ้าผมไม่ตัดสินใจในวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ เพื่อนผมมาแนะนำให้ทำธุรกิจ ใครจะกล้าคิด ว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นธุรกิจขายตรงที่แตกต่างและแข่งขันได้ แปลงทุกรายจ่ายของเครือข่ายให้เป็นรายรับ โดยเทคโนโลยีออนไลน์จากสาขาทั่วประเทศ ในที่สุดความฝันและอนาคตของเราก็เป็นจริง
เจริญโอสถธุรกิจขายตรงของคนไทยเพื่อคนไทย
ใครทำอะไร
ที่ไหน
อย่างไร
ติดตามได้ใน
ดาราอัปเดต แต่ถ้าหากคุณต้องการเกาะติดเบื้องหลังกองละครและภาพยนตร์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน พร้อมพูดคุยกับเหล่านักแสดงที่คุณผู้ชมชื่นชอบ ติดตามได้ในช่วงดูหนังดูละคร
ถ้าคุณเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่ไม่อยากตกเทรนด์อัปเดตเทรนด์แฟชั่นก่อนใครได้ที่นี่ เราจะพาคุณไปเกาะติดขอบเวทีแคทวอล์กแบบ Exclusive
พร้อมทุกความสนุกจากทุกเวทีคอนเสิร์ต ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือการแสดงสดให้คุณได้มันก่อนใคร พบกันได้ในช่วง Fashion and Music I love Dara ห้ามพลาดนะคะ
พบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาด ผลประกอบการ การเปิดตัวสินค้า และกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง INTV และ TVD
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy & Coy โทร 029755858
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า 10 ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดี และมีคุณภาพสูง ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด แตกตื่นงาน O2 ทะลักกว่า 40,000 คน โครงการคืนชีวิตให้กับแผ่นดิน น้ำเห็ดสกัดเดือดตัวแทนขาย โอเวอร์เคมผ่านเว็บแจ้งจับล้างบาง ชำแหละกองทุนประกัน 50,000 ล้าน ไทยทุ่มไม่อั้น ซื้อคุ้มครองสูงสุดในโลก สงครามตลาดน้ำดื่มร้อนระอุหลังสำลักน้ำ รุ่นใหญ่จุดชนวนปรับครั้งใหญ่หั่นแชร์ผู้นำ เปิดศึกสินค้าแบรนด์เกาหลีบุกไทย ค่ายเก่าใหม่เล่นบทบู๊ขยี้ตลาดสนั่นเมือง วัดกึ๋นขายตรงน้องใหม่ปีมังกร หงายไพ่หมดหน้าตักเดิมพันหวังแจ้งเกิด มิเชล ชูธงรบปี 55 กางตำราขับเคลื่อนธุรกิจพิชิตเป้า 3,000 ล้าน ช่อง 7 ยุคไร้มนต์สะกดคุณแดง จับตาดารานักแสดงหอบผ้าข้ามฝั่ง หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
ค่ะ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการสายด่วนสุขภาพนะคะในช่วงนี้ค่ะอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไว้นะคะว่าเรายังมีความพิเศษนะคะเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคอ้วนกันอยู่นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะโรคนี้นะคะก็สังคมในปัจจุบันนะคะพี่ออนถือได้ว่าเป็นกันเยอะมากๆมองไปทางไหนก็จะแบบว่าบางคนนะถึงกับขั้นแบบว่าอ้วนบางทีเป็นกรรมพันธุ์ไงพี่ออนนะ
ใช่ ถูกต้องค่ะคืออย่างบางทีนะในประเทศไทยของเราเนี่ยคือพบว่าก็เป็นปัญหาที่มีอันดับต้นๆเหมือนกันนะสำหรับโรคอ้วนเนี่ยแต่ว่าถ้าเรามองต่างชาติเนี่ยต่างชาติเนี่ยจะพบกับภาวะเรื่องนี้เยอะมาก
ใช่ ธรรมดา ใช่ค่ะเพราะต่างชาติก็ดูวิธีการรับประทานอาหารของเขาเนาะ
นะ อาหารของเขาแต่ละอย่างนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เสริมสร้างความอ้วนอยู่แล้วนะคะแต่ก็ในประเทศไทยก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปนะเพราะว่าอันดับนะคะของคนที่มีภาวะโรคอ้วนหรือว่าเป็นโรคอ้วนกันมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นทุกๆปีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ค่ะในช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะว่าพิเศษสุดๆเลยค่ะเราได้นี่เลยนะแพทย์หญิง
ใช่แล้วค่ะแพทย์หญิงชนิสานะคะพานิชนะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคอ้วนของเราในวันนี้ด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะคือเห็นคุณหมอแล้วแล้วก็
ไปเป็นดาราดีกว่าค่ะคุณหมอค่ะ
จริงๆนะพูดขนาดนี้คุณผู้ชมก็คงอยากจะเห็นนะคะเดี๋ยวไงไปพูดคุยกับคุณหมอเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะค่ะเดี๋ยวให้คุณหมอนะคะพูดถึงหัวข้อเมื่อสักครู่นี้ที่บรรยายกันไปอะค่ะ
ค่ะก็เกี่ยวกับภาวะอ้วนอะนะคะก็โดยทั่วไปเนี่ย ในปัจจุบันนี้คนเนี่ยจะมีภาวะน้ำหนักเกินหรือเรียกว่าอ้วนเนี่ยกันมากขึ้นนะคะก็แนวโน้มเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีเลยนะคะเนื่องจากสภาวะการกินในปัจจุบันอาหารที่เลือกรับประทานแล้วก็สาเหตุจากภายในร่างกายนะคะ
และในสังคมปัจจุบันนี้ถ้าผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้พบมากน้อยแค่ไหนคะถ้าวัดกันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ
ถ้าวัดกันเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้นี่คือยังไม่มีค่าที่แน่นอนแต่พบเยอะนะคะมากกว่าประมาณ60%อะนะคะในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะในกรุงเทพก็จะพบเยอะเหมือนกันค่ะ
และระหว่างผู้ป่วยระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงโอกาสที่เสี่ยงใครจะมากกว่ากันคะ
ผู้หญิงจะมีแนวโน้มที่อ้วนง่ายกว่าเนื่องจากปัจจัยทางด้านของฮอร์โมนแล้วก็อัตราการเผาผลาญของผู้หญิงเนี่ยมีกล้ามเนื้อน้อยกว่าเพราะฉะนั้นการเผาผลาญก็จะค่อนข้างน้อยกว่าผู้ชายค่ะ
และบางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าตัวเองเข้าข่ายโรคอ้วนแล้วจะมีวิธีการตรวจวัดยังไงคะว่าณจุดเนี้ยคือเข้าข่ายแล้ว
โดยทั่วไปเนี่ยตามหลักจะใช้ดัชนีมวลกายนะคะหรือที่เรียกว่า body mass index จะใช้น้ำหนักเป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองนะคะแล้วก็มีการวัดมวลไขมันนะคะหรือว่าเป็นจากเครื่อง body composition นะคะ
นะคะแล้วก็อยากจะถามคุณหมอว่าวิธีการลดน้ำหนักอะค่ะที่ถูกต้องอยากให้คุณหมอแนะนำนิดนึงนะคะว่าควรทำยังไงบ้าง
จริงๆควรจะตรวจวิเคราะห์ที่สาเหตุก่อนอันดับแรกนะว่าแต่ละคนเนี่ยอ้วนเกิดจากสาเหตุอะไรจะแตกต่างกันบางคนเกิดจากฮอร์โมนบางคนเกิดจากอัตราการเผาผลาญที่ไม่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ปรับหาสาเหตุตรงนี้แล้วก็ปรับแก้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเลือกวิธีการรับประทานอาหารที่เหมาะกับแต่ละคน ค่ะ
สำหรับบางคนเขาอาจจะแบบว่าอ้วนเกินไปจนเหมือนว่าท้อหันไปพึ่งยาลดความอ้วนเงี้ยค่ะคุณหมอคะผลข้างเคียงของการที่แบบว่ากินยาลดความอ้วนเงี้ยผลข้างเคียงคือมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะคุณหมอ
ยาลดความอ้วนในปัจจุบันที่ใช้เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นลดความหิวลดความอยากอาหารนะคะมันก็จะออกฤทธิ์ต่อ ระบบประสาทส่วนกลางนะคะเพราะฉะนั้นอาการข้างเคียงเนี่ยก็จะพบได้เยอะมากตั้งแต่ปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนนะคะ
เคยมีคนไข้ผู้ป่วยที่แบบว่าเข้ามาพบคุณหมอคือแบบถึงกับขั้นอ้วนมากๆแล้วเขาเกิดความเครียดไหมคะคุณหมอ
มีหลายท่านเหมือนกันนะคะที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะอ้วนถึงขั้นค่อนข้างเสี่ยงต่อหลายโรคนะคะแต่ จริงๆพวกลดได้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะอ้วนมากอ้วนน้อยนะคะถ้ารู้จักการปรับแก้ไขที่สาเหตุนะคะแล้วก็ปรับการกินอาหารให้ถูกต้องลดได้ทุกคนค่ะ
ส่วนมากโรคอ้วนนี่จะขึ้นอยู่กับคือกำลังใจด้วยไหมคุณหมอ
ด้วยค่ะถ้าเกิดว่าเจ้าตัวหรือคนไข้เองเนี่ยมีความตั้งใจที่จะลดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะลงได้ดีกว่าค่ะ
อยากให้คุณหมอฝากถึงอาหารที่เลือกรับประทานดีกว่านะคะว่าห่างไกลจากโรคอ้วนเนี่ยคือจะเลือกรับประทานอาหารประเภทไหน
อันดับแรกเนี่ยก็คือต้องทานให้ครบ3มื้อ5หมู่นะคะอันดับที่2พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่แคลอรี่สูงนะคะจำพวกน้ำตาลขนมเค้กนะคะพวกขนมของหวานต่างๆพยายามหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็อาหารที่มีไขมันสูงข้อ3คือพยายามเลือกทานผักแล้วก็ผลไม้นะคะผักเนี่ยจะพยายามหมอพยายามเน้นมากเลยนะคะแล้วก็อันที่4คือเรื่องของน้ำเนาะต้องกินอย่างน้อยวันละ2ลิตรนะคะแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะทำจิตใจให้แจ่มใสแค่นี้ก็ห่างไกลโรคอ้วนนะคะ
สุดท้ายแล้วอยากให้คุณหมอฝากอีกนิดนึงนะคะเกี่ยวกับโรคอ้วนในสังคมปัจจุบันเพราะบางคนเป็นแล้วจะเกิดความเครียดอะค่ะให้กำลังใจ
คือทุกคนที่เข้าสู่ภาวะอ้วนหรือเริ่มมีน้ำหนักเกินหรือเริ่มมีไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายอยากบอกว่าคือทุกอย่างเนี่ยมันแก้ได้นะคะบางทีอาจจะเกิดจากสาเหตุข้างในอัตราการเผาผลาญของเราหรือเปล่าหรือฮอร์โมนนะคะหมอว่าควรจะตรวจเช็คแล้วก็ปรับแก้รับรองว่าจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะป่ะเป็นไงล่ะคุณหมอ
โอ้โฮ ได้ฟังไปแล้วนะคะได้รับประโยชน์แล้วก็สาระความรู้เยอะมากๆนะซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเลยนะ
อ่า ใกล้ตัวมาก
พอฟังแล้วเนี่ยสามารถนำคำแนะนำนะคะที่คุณหมอเนี่ยแนะนำมาปฏิบัติใช้กับตัวเองได้เลย
ใช่ค่ะสิ่งสำคัญในการที่จะเกิดโรคอ้วนขึ้นมานะคะหลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะพี่ออนนะว่าการบริโภคอาหารนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ
อืม ถูกในการที่เราจะรับประทานอะไรหรือหยิบอะไรเข้าปากเนี่ยก็ควร่ที่จะคิดก่อนเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อทานไปแล้วเนี่ยเราอาจจะมานั่งเครียดทีหลังได้นะแต่ว่าจริงๆเลยเมื่อกี้ที่ได้ฟังนะรู้สึก
เนาะ ใช ใช่ค่ะ
สนใจอย่างหนึ่งเลยนะที่คุณหมอพูดเนี่ยก็คือผลจากเอฟเฟกต์หรือว่าเป็น
เอฟเฟก
Yoyo effect นะคะสำหรับคนที่เลือกรับประทานยาลดความอ้วน
ไม่ดีเลยนะคะเพราะว่าเพื่อนค่ะอันนี้พูดถึงเรื่องใกล้ตัวเลยนะเพื่อนเคยรับประทานมาไอตอนที่แบบกินอ่ะพี่ออนมันก็ผอมแต่ว่ามันไม่ได้ผอมเหมือนคนที่ลดน้ำหนักเองโดยการออกกำลังกายอันนี้มันจะผอมแบบ
อืม เออ ก็ผอม อืม
ผิวพรรณสดใสใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนอันเนี้ยกินยาลดความอ้วนค่ะผอมด้วยแบบว่าเหมือนทรุดโทรมแล้วก็เหมือนน้ำหล่อเลี้ยงในร่างกายไม่พออ่ะ
คือแบบว่าซีดเซียวอะไรแบบนี้ใช่ไหมดูแบบโทรมลงคือแบบว่าไม่ได้แบบรู้สึกสดใสนะแต่
ซีดเซียวเลยนะ ใช่ ผ่านไปเท่านั้นแหละ
เมื่อโยโย่ล่ะคะ
นะคะ ค่ะโอ้โหน้ำหนักเขาแบบขึ้นฮวบฮาบเลยอ่ะ
คือจริงๆเนี่ยบางทีเราอาจจะลดน้ำหนักได้5-10โล
อืม
เราก็โอ๊ยรู้สึกดีใจมากๆนะแต่ว่าถ้าเป็นผลนะคะจาก Yoyo effect เนี่ยบางทีหรือบางคนนะก็ขึ้นมาเป็น10โลหรือ15โลได้เลยนะ
เออ
คือถ้า Yoyo effect มาแล้วเนี่ยรู้สึกเครียดหนักกว่าเดิมนะคือบางคน่กลับไปอ้วนมากกว่าตอนที่เรารับประทานยาลดความอ้วนอีกอืม
ใช ใช่แต่อย่างบางคนนะพี่ออนแพลว่าเขาก็รู้นะว่าผลข้างเคียงของการกินยาลดความอ้วนมันเป็นยังไงนะแต่ว่าแพลก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่าคนที่กินคือเขาคิดอะไรอยู่เนาะ
อืม นะฉะนั้นค่ะสิ่งสำคัญเลยนะก็คือวิธีการเลือกรับประทานอาหารต่างๆนะคะอย่างที่คุณหมอแนะนำนะก็มีหลากหลายวิธีเลย
อืม ใช่แล้ว มีหลากหลายวิธีนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกรับประทานอาหารก็ควรที่จะเลือกที่เป็นผักผลไม้กินเข้าไปเยอะๆค่ะอันนี้ดีต่อสุขภาพสังเกตไหมคนสมัยนี้เจอผักเขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้ง
อืม ค่ะ อืม ถูกอืม
ไม่กินผัก
พูดแล้วเป็นเองหรือเปล่า
ไม่เป็นไม่เป็นกินกินชอบกินผักค่ะแต่ว่าถ้าเจอกล้วยเขี่ยทิ้งแน่นอน
<laughs> อ่าค่ะ นะอืม
แล้วก็งี้เขาบอกว่าสาเหตุของภาวะอ้วนนะคะมันเกิดจากภายในแล้วก็ภายนอกนะคะเจ๊ขานี่เลยเขาบอกว่าอย่างภายในนะคุณผู้ชมขาเขาบอกว่ามีเกิดจากการกรรมพันธุ์ค่ะอันนะมีส่วนใช่แล้วหรือว่าอัตราการเผาผลาญของร่างกายนะคะบางคนอาจจะไม่เท่ากันไง
อืม อืมก็มีส่วน ค่ะ
นะคะแล้วก็ส่วนภายนอกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าการรับประทานอาหารค่ะก็เป็นส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้ตัวเราเนี่ยจะเกิดอาการอ้วนขึ้นได้ค่ะรวมถึงการขาดการออกกำลังกายนะคะที่
อืม
สม่ำเสมออันนั้นก็จะโรคอ้วนจะถามหานะจ๊ะ
ใช่ บางทีก็แบบว่าคึกช่วงแรกๆไงเป็นค่ะข้อนี้พูดทุกรอบนะ
อืม จริงจริงจริง
คือก็บอกว่าแรกๆก็รู้สึกว่าเรามีฮึดมีแรงฮึดมีกำลังใจไงที่จะออกกำลั่งกายใช่ไหมคะแต่ว่าพอผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็ไม่ไปออกอีกนะคะผลที่ได้รับออกมาเนี่ยก็อาจจะแบบว่าเป็นพุงนะคะ
ใช ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะเป็นพุงนะคะนะเดี๋ยวอ่านวิธีการลดน้ำหนักที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ปลอดภัยให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนะคะเขาบอกว่า
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
ตรวจวิเคราะห์หาสาเหตุของการอ้วนก่อนนะคะ เช่น อัตราการเผาผลาญค่ะระดับฮอร์โมน
อ่า
หรือว่าความเข้มข้นของเลือดนะคะ ควรจะไปตรวจก่อนว่าตัวเองมีความ
อืม มีความเข้มข้นเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ แล้วก็ควรหันไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อรับการแก้ไขที่ต้นเหตุก่อนที่น้ำหนักเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในระยะยาวบางทีมันอาจจะแก้ยากไงนะคะ ก็ควรจะปรึกษาคุณหมอดีกว่านะคะ
อืม ค่ะ
รวมถึงเรียนรู้พฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ถูกหลัก แล้วก็จากนักโภชนาการค่ะ เพราะว่าบางคนนะเหมือนสักแต่ว่ากินอะ
ใช
อะไรอ่ร่อยๆก็กินหมด
เออคือก็กินไม่ยั้งกินไม่เลือกอะไรแบบนี้นะคะผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยก็จะมาตกอยู่ภายในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ
กินไม่ยั้ง ใช่ค่ะ ที่สำคัญนะคะ รับประทานอาหารแล้วก็ต้องเผาผลาญออกไปด้วยนะคะ ด้วยการออกกำลังกายค่ะนะ
นะคือจริงๆเราฟังมานะเชื่อว่าวิธีเหล่านี้เนี่ยทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลีกเลี่ยงไขมันต่างๆนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหรือเป็นประจำทุกวันนะคะแต่สิ่งเหล่านี้บางทีทุกคนก็บอกว่าก็มันยากอ่ะ
อ่าฮะ ใช่แล้ว มันยาก
มันทำไม่ได้นะคะยังไงก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะลองนะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะลองแบบว่ากำหนดวางแผนนะคะในแต่ละวันนะคะว่าเอ๊ะเราควรจะแบ่งเวลานะคะในการออกกำลังกายเนี่ยมากน้อยขนาดไหนบางทีเนี่ยวันละ15นาทีก็ยังดีนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ นะคะบางคนอาจจะแบบไม่มีเวลาไปออกกำลังกายอาจจะเป็นข้ออ้างไง
อืม
งั้นคุณก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะแบบทำความสะอาดบ้านก็ได้ถูบ้านกวาดบ้านไปนะ
ถูก นะอันนี้ก็ได้แบบว่าบ้านสะอาดด้วยได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะก็เหมาะสำหรับคนที่จะมีข้ออ้างตลอดนะว่าไม่มีเวลาไปออกกำลังกายนะคะก็ลองเลือกวิธีนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าก็เรียกได้ว่า
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
อะไรนะทำแบบว่าทำความสะอาดด้วยรวมถึงได้เผาผลาญไขมันด้วย
มัน บ้านเราก็สะอาดด้วยนะคะเทวดาก็คุ้มครองที่บ้านนะคะ
เออดีนะ
พอเราเผาผลาญไปนะคะนะถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็จะเข้ามาหา
แล้วก็ผอม แล้วก็แบบหุ่นดีอะไรอย่างงี้นะเออเดี๋ยววันนี้กลับไปกวาดห้องเลยดีกว่า <chuckles> ค่ะอ่ะ
หุ่นดีนะ ลองดูเจ้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะหวังว่าคุณผู้ชมเนาะทั้งช่วงแรกของรายการเรานะคะรวมถึงช่วงสุดท้ายคงจะได้ความรู้เยอะเลยทีเดียวนะวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะมีสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็มีวิธีการดูแลสุขภาพรวมถึงรูปร่างของตัวเองเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็ฝากกันมาด้วยค่ะเป็นสาระความรู้ดีๆที่วันนี้สายด่วนสุขภาพนำมาฝากกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะแพรวกับพี่ออนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะเวลาหมดซะแล้วค่ะเสียใจจังเลย
ใช่แล้วค่ะแต่ว่ายังไงนะพรุ่งนี้เนี่ยกลับมาติดตามเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพกันได้ใหม่นะคะวันนี้ออนกับแพรวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ